ห้าเก่งติดตัวไป นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเก่งงาน เก่งคน เก่งคิด เก่งครองชีวิต แล้วก็สุดท้ายคือเก่งพิชิตปัญหา คุณสมบัติห้าเก่งนี้จะติดตัวบัณฑิตของเราออกไป นักเรียนติดอันดับสองจะสละสิทธิ์เพื่อไปสมัครแอดมิชชั่น สาเหตุที่เรา กำลังจะยกเลิกการเลือกสองอันดับมาจากสาเหตุนี้ ติดอันดับสอง ไม่พอใจอยากได้อันดับหนึ่ง บางคนติดอันดับหนึ่งมันยังสละสิทธิ์เลย อย่านับภาษาอะไรกับ อันดับสอง คิดว่าคะแนนตัวเองที่ติดอันดับสองไปยื่นแอดมิชชั่น ยังไงก็ติด นะครับ องค์ประกอบในการคัดเลือกนะครับยังคงเหมือนเดิมเราไม่สอบเองใครจะสมัครเราต้องไปสอบแกดแพทเดือน ตุลาห้าเก้าเออเดือนเดือนตุลาที่จะถึงเนี่ยห้าแปดซึ่งเขาเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งทับห้าเก้า นะครับแล้วก็ใช้ จี พี เอ ห้าภาคเรียนผลการเรียนตั้งแต่ม สี่ สองเทอมม ห้า สองเทอมม หก เทอมหนึ่งรวมเป็นห้าเทอมแล้วเฉลี่ย จี พี เอ ห้าภาคเรียน นะอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบในการคัดเลือก นะครับ ข้อสามสำคัญที่มีเปลี่ยนและเห็นได้ชัดว่ามหาลัยเปลี่ยนจริง ต่อไปนี้ใครเลือกโควต้านเรศวรเลือกได้อย่างเดียวเลือกอันดับเดียว อยากเรียนวิศวะเลือกผมยกตัวอย่างเช่นมีผู้สมัครเข้ามาห้าร้อยคน ขนาดกลางสมัครเข้ามาสามร้อยคน เล็กสองร้อยคนรวมเป็นพันคน นะถ้าคิดเป็นร้อยละ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เห็นตัวเลขชัดนะครับก็ยกตัวอย่างให้มันเป็น ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ หลักสูตรนิติศาสตร์รับหนึ่งร้อยยี่สิบคน เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยยี่สิบคนเท่ากับร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งก็คือหกสิบที่นั่งเพราะฉะนั้นโรงเรียนใหญ่สมัครมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่นั่งหนึ่งร้อยยี่สิบก็เอาไปครึ่งหกสิบที่นั่ง ขนาดกลางขนาดสมัครเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือสามสิบหกที่นั่ง ขนาดเล็ก สมัคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งหนึ่งร้อยยี่สิบ ทำอย่างนี้ทุกสาขาเพื่อความยุติธรรม โดยสรุปก็คือสมัครมากได้ที่นั่งมากสมัครน้อยได้ที่นั่งน้อย โอเคนะอาจารย์
เคยคิดไหมว่าทำไมณวันนี้ เราจึงมาร่ำเรียนที่นเรศวร เราคงเป็นทหารกล้าพระนเรศ ที่ตั้งเจตจำนงจิตเป็นนิสิน ขอเป็นข้าเบื้องยุคน ตราบชีพนี้สิ้น เพื่อเพียงกลับ มาเกิดถิ่น แผ่นดินเดิม